ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
รีตาไปเลย
ร้อยเดียว
หมดเลยอะเขาดู
ถูกกลัวเหรอครับพ่อ
ถูกหวย ร้อยเดียว
เมื่อจ้ะ
กินอะไรดีอ่ะ
เก่งเดี๋ยวเดินมาบอกให้ขึ้นไปอาบน้ำก่อน
ครับพ่อ
อุ้ยร้อนอ่ะ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนหนังไฟสวง เวอร์ปะ
พรุ่งนี้ยังไงดีเนี่ยเขาขาด
หึ
ไม่โอนค่าส่งสักทีเลย
ก็ไม่ส่งไง
แต่ยังไม่ยกเลิกเนาะ
พี่จุ๋ม
รถใหญ่ไหน
พี่จุ๋ม หน้าหนูดูแบบเล่นงิวป่ะตอนเนี้ย
ใช่ พี่เป็นใครคะคุณน้องคุณน้องเข้าข้างคุณพี่นะคะ
อะไรนะ
ใครที่รักคุณบุ๋มคุณน้องเข้าข้างนะคะ
อืมน้องจุ๋มใช่ไหม
อืม
น้องจุ๋มเข้าข้างอะค่ะ
มันไม่ดีนะเก่ง
อืม
ไม่ได้ดีเท่าไหร่
ใช่ลมด้วย
ว่าปะ
อะไรหรอ
ลม
เอา
อ๋อ
ลมเรื่องของกันเนี่ยได้
ใช่ปะ
กกเก็กกเก็
ดีนะวันนี้ฉันอารมณ์ดี
อุ้ยเหมาะกับฉันเลยนะนี่เก่ง
ใช่ไหมสีอะเออ
แก้มฉันยังไม่ชมพูเลย
แต่ดูสิ
โอเคเนาะ
ขาคนเดียวคุณคนใส่นี่ ฉันจะสะพายกระเป๋าทั้งวันก็อุ้ยแต่มันน่ารักอยู่นะนี่เก่ง
น่ารักสีมันสวยดี
ว่าเราไปโลตัสอย่างเงี้ย เวลาไปเซเว่นเซเว่นอย่างนี้เนาะ
เรียกพี่พีทหน่อย
ใช่ปะ
พี่ปีท เที่ยวไหนไม่เที่ยวค่ะ
เอาพาสปอร์ตใส่ไม่ใช่ว่าเป็น
เหนื่อย ขายอะไรวันนี้ก็ของที่วันนั้นไม่ได้ขายแหละนิดๆหน่อยๆมีไม่เยอะมาก ฟ้องพี่พีทเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังไล่ไอ้นี้อยู่
พี่พีทช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
นี่พอดีน้องเรียนเห็นได้มัน
อย่างเดียวที่จะช่วยได้คือช่วยตัวเองเท่านั้นค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ จริงวันนี้หนูอารมณ์ดี ไม่งั้นก็จะโดนหยอกแรงวันนี้นิดนึง วันนี้หยอกหยอก
นี่ดีแล้วเหรอคะ
เอาคุณจุ๋มคะ
ฮะนี่ดีแล้วเหรอคะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ
อืมอืม
ตอนนี้คุณแต่งตัวเหมือนจะออกไปเดินท่องเที่ยวป่านะมีกระเป๋าสะพาย
ก็แบบว่านี้
เออเฮ้ยสีได้ด้วย
คาดอยู่กันเนี่ย สีมันใช่เห็นปะ
อยากได้ก็ไปโลตัสนะคะ
เออ
ไปอ่ะไปไปคอยนู่นไป
เอาคอยแรก
ไปเอาคอยแรกนู่น
แต่ก็เก้าอี้หนูยังไม่มาใช่ไหมต้องไปเอา
มาแล้วเนี่ยบอกว่ามาวันนี้มาเพิ่งโทรมาวันนี้
น่ารักไหม
มันใส่ได้แค่โทรศัพท์ปะ
ใส่โทรศัพท์ใส่บัตร
เงิน
ใส่บัตรไปกดเงินเนี่ยอีนี่
เพราะเราไม่พกเงินสดเนาะเราต้องใช้บัตรเครดิตนะเนาะ
เออ เนี่ย ไม่สมุดธนาคารนี้เราไปใกล้ๆเนี่ย
นี่เราใส่เงินได้กี่บาท
อุ้ยได้เยอะอยู่นะเป็นแสนอยู่นะ
เป็นไง เป่าน่ารักพี่จุ๋ม
ไปเลยเธอมีคอยจะไปแลกเลยโลตัสนะ
ขอพิกัดเสื้อเสื้อไหนคะเดี๋ยวขายในไลฟ์เสื้อหนูใช่ไหม อุ้ยขอบคุณค่ะ หงน่ารักมาก ส่งหงให้หนึ่งตัว
ให้หมากินนมก่อนรอแม่
ให้ลำไยอยู่
เขาอาบน้ำเสร็จกี่โมงอะนะ
ออกไปมาแล้วออกออกไปแล้ว
อุ้ย น่าจะหกโมงนู่นแหละเพราะว่าสามตัวไปมาแล้ว
เกินแหละเพราะนี่มันห้าโมงครึ่งแล้ว
อืม เพราะว่าดูแล้วเหมือนหิวนมกันนะ กินนมไปก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
เด็กๆเหรอ
อืม ร้องนะแต่ก็นอนอยู่เพราะว่าหิว เมื่อยร้องแล้วก็นอน
พี่แก้มบุ๋มเออสวยทุกวัน โอ๊ย
หอมป่ะ
ผม
จะดมหอมมากเลยจริง
อย่างกับฟาง นมเด็กอะนมลูกหมาหอม
เออก็นึกว่าจะให้กิน
จะป้อนยายเก่งอ่ะ
มันกลิ่นเหมือนนมของลูกเด็กคนไหมแต่มันก็จะจืดๆนะ
เหมือน เหมือน
รสชาติอะ
ลองชิมได้ปะ
ได้
มันมัน เค็มเค็ม
อันนี้นมอะไรนมแพะหรือนมอะไร
นมลูกหมาโดยเฉพาะ แพงกว่านมแพะ
มันมีสารอาหารที่จริงไม่ต้องกินอาหารเม็ดก็ได้
อืม
เขาบอกว่ามีสารอาหารอยู่ในนี้ สารคืออาหารแทนอาหารเม็ดนะเขาบอก ไปอ่านมามันมีใบให้อ่านอันเก่าไม่มีให้อ่าน ไปหาข้างหมาดีกว่า ในบ้านนี่เอง
อืม
ไม่มีอะไร
How you like that Do you like that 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 พี่เก่ง
อะไรมา
กิบกบแก๊บ ไปเรื่อยไปเปื่อย
เลอะเทอะ
หาหาอยู่ไลแดด สำเนียงนี้พอได้ไหมคะ สำเนียงนี่พอได้เปล่า อยากเห็นลูกลำไยจังน่ารักมาก ไว้กลางคืนว่างๆเดี๋ยวไลฟ์ให้ดู เราไม่สระผมเนาะ เมื่อคืน แล้วเราก็ สีชมพูทุกวันแบวไง
เมื่อวานหนูก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะใช่ป่ะ
ใช่
เราเพิ่งสักลงมา
เพราะว่าผมอะสีมันลอกเกินไปแล้วนึกออกไหม มันมันมันสระบ่อยแล้วมันจะยิ่งลอก
ใช่
มุกขายเธอไม่ได้ทันเวลาฉันเปิดไงนึกออกปะ ทุกคนก็จะเรียกร้องนึกออกไหม แอนออรดีแอนออรดีคือใครคะ หน้าคล้ายแอนอรดีอยู่นะ ดาราเก่าปะ จะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันที่แก้มบุ๋มแฟคทอรี่นะคะ เออใครอยากได้ลิปพี่พีทไหมเออตะกร้าให้เอาไหม ก่อนไป ไอ โอ ยู ค่ะ ใครเอากดได้เลย ลิปปากฉ่ำของพี่พีท หมอลำค่ะ เหมือนมีคนบอกอยู่นะ
สวยน่ารัก
เออน่ารักแต่เขาหน้าเฉียวกว่าปะ
น้องน่ารัก
หน้าเขาเฉียวกว่า
น้องน่ารักเนาะ
อืม ใครเอา
เนี่ย
เออน่ารักขาวจั๊วเลยอะ
น่ารัก อืม
ทำไมขาวขนาดนั้นนะคะ สายตามันจับเด็กขี้ฉาค่ะ ลิปไอวยูของพี่พีใครเอากดในตะกร้าได้เลยปากแตกได้อยู่ได้มาแล้ววันนี้ดีมากเลยใช้ดีมากค่ะเป็นลิปที่ โรงงานมาตรฐานโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอเป็นคนคิดสูตร เลิศปะ ในเมื่อเรามีโรงพยาบาลอยู่ในมือเราต้องใช้เกิดประโยชน์ ใครเอากดได้เลยหรือว่าไปซื้อใน Factory ก็ได้แต่ว่าดีๆไม่เสียค่าส่งเนาะมีสองสีสีนี้จะสีเข้มกว่าสีนี้จะสีอ่อนกว่าเฉยๆเป็นลิปมันเปลี่ยนเป็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
สีปากวันนี้
ช่วยบำรุงปากด้วยตัวเนี้ย
นั่นแหละ อยากให้ทานอาหารที่คอนโดที่ อร่อย ซุปเห็ดอร่อยมาก อันนี้ไม่โกหกเลย อร่อยจริง ซุปเห็ดที่คอนโดนั้นอร่อยมาก เป็นแบบเห็ดทัฟเฟิลแบบอร่อยมากกันแดดไม่มีค่ะกันแดดของหมด
อ้าวคุณเอนะ
คุณเจนบอกว่ามามาแล้วให้โมเดลขึ้นไปอาบน้ำคนเดียวอยู่ข้างบน
สบู่กับเซรั่มเดี๋ยวไปเจอในในแฟคทอรี่นะ กินอะไรดีอ่ะ พี่เก่ง
หรือว่าคืออะไร
เฮ้ยไอแพดหาย ไอแพดหาย จ้างเปิดมาแค่
ช่างเถอะไปพี่แอน
C D L เก่งไง ก็เจอไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ คอนโดเจ็ดแสนที่เราจะมาห้องใหญ่ห้องเล็กก็ลดป่ะ เป็นราคาที่ลดแล้วมั้งคะอันนั้นอะ ได้รับแล้วได้รีวิวแล้วแล้ววันสิปีไปแล้ว หนูจะไปเดินหาของกินแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัว